ในอนาคตนี่เจ้าก็อยากมีลูกอยู่บ่
อยากมีอยู่นั่นแหละผู้หนึง
โดย
มีผู้หนึ่ง
ผู้หญิงหรือผู้ชายอยากได้
มีหญิง
สิเฮ็ดให้เราได้อยู่บ่ลุง <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวโต้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวโต้ก็สิไปลิ้นนำลุงพายเนาะอันลุงที่อายุ65ปีแล้วก็เมียหันอายุ15ปีเนาะได้เมียส่ำน้อยแหละพี่น้องก็มื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตเนาะเพิ่นอยู่จังใดเนาะ ก็คือตอนนี้หันข้อยก็อยู่ไร่อ้อย เป็นหนทางไปนาเราหั่นแหละเรานอนอยู่นาเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวเฮาสิไปอันอัปเดตแหละพี่น้อง แล้วก็สอบถาม กินจังใดอยู่จังใดเนาะพี่น้อง อยู่นานี่มีน้ำสร้างบ่เนาะ ตอนเช้านี่ผู้ใดอันนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ แล้วก็เฮ็ดอยู่ครัวกินนี่ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดซอยกันบ่เนาะพี่น้องก็โอเคพี่น้องก็มื้อนี้เนาะบ่าวโต้ก็มีของฝากเนาะมาให้ลุงพายนำเนาะก็มีขนมแล้วก็อันนมพร้อมเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องก็เดี๋ยวเฮาสิไปพุ่นแหละเนาะเถียงเราบ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เนาะ นี่ก็คือหนทางพูนเถียงเราน้อยๆพุ่นแหละก็โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโต้ Channel หน่อยเนาะก็โอเคเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ นี่ก็คือหนทางไปนาลุงพายเด้อพี่น้อง หนทางมาจากทางบ้านศรีวิไลเนาะก็เข้ามาทางไร่อ้อยนี่แหละ ไร่อ้อยอันนี้ก็เขาบ่ได้เฮ็ดมา2ปีแล้วเนาะพี่น้อง เห็นแต่ตออ้อย เอาเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงนาลุงแล้ว กะลุงพายนั่นแหละพี่น้อง แล้วกะเมียเพิ่นก็อยู่เนาะ ตอนนี้กะสบายดีลุง
สบายดี
เจ้า สบายดี อันมื้อนี้ไปไสมาเนาะมื้อนี้
ว่าสิไปผูกแขนแม่ใหญ่เพิ่นเยา
อ๋อ ลาวเป็นหยังหะ
เป็นว่ากระเพาะนี่แหละ ไปสั่งแหละ ผู้นั่นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละ
แม่เฒ่าอัน
แม่เฒ่า
แม่น แม่น แม่น้องปานินน่ะเนาะ
แล้วพอดีอันย่างฮอดเฮือนพ่อเฒ่าเพิ่ม พอดีพ่อเฒ่าปาว่าเข้ามาได้ เข้ามาได้ แต่ว่าเขา
พอดีค่อยมาถ่ายอะเนาะ แล้วก็ได้ลบมา บ่ทันได้ไป เจ้า โดย ขอบใจหลายๆ เด้อ อันมื้อนี้ข้อยก็เอาของฝากมาให้เนาะ มีขนมกับนม หลังจากที่มาอยู่นานี่ได้จักมื้อเลย
ประมาณ 10 มื้อนี่แหละ
เป็นจังได๋ ม่วนอยู่บ่อยู่นาก็ได้
พอไปพอมานี่แหละ
อัน
ม่วนอยู่ในจิตใจเนาะ
อ๋อ
แต่ว่า เจ้า เจ้า ความทุกข์นี่แหละ มันอุกนำตัวนี้แหละ
โดย โดย
อุกบ่มีน้ำมีไฟนี่แหละ
ไฟก็บ่มีแล้วเนาะอยู่นา
บ่มีแล้ว สังก็บ่มี ตักน้ำห้วยขึ้นมาใช้จังว่า
บ่ โอ้ กินข้าวกับหยังซะแต่ละมื้อ
กินไปหั่นแหละ แม่แท้ก็กินหอยกินหยังไปหั่นแหละ
หนองปลาได้มีบ่
บ่ หนองปลาก็บ่มี
หากินแถวห้วยแถวใกล้
แถวห้วยเนาะ บักเฮานี่แหละ
แม่น ซ่อนกุ้งซ่อนหยังอะไรมา
เนาะ ความกินก็ได้กินบ้านละ ชนบทเฮาเนาะ
บ่มีน้ำสร้างเนาะ
บ่มี
น้ำสร้างก็บ่มี ตอนนี้ยังบ่มี มีอยู่บ่ซะเงินทางสร้าง
<laughs> บ่มีแหละ เป็นหนี้เขา เจ้า คันทางก็ได้
คันทางก็ได้ยืมเขาก่อนแหล้วเนาะ
ยืมเสียก่อนแหละ
โดย โดย
เห็นได้มันบ่มี ตั้งแต่น้ำห้วยลางเทื่อก็กุยหมกโผล่ขึ้นมา มาเข้า เป็นตาบ่
แม่น แม่น
หารับหนี้รับสินแล้วมาเฮ็ดเนาะ
โดย โดย
ว่ามื้อนี้แหละ หายืมเงินกองทุน
อ๋อ
ออกกี่ดอก
ได้ออกดอกแล้วเนาะ ยืม
ออกดอกแล้วกองทุน
แม่น แม่น
ดงคันคูเฮา
ยืมเท่าไหร่
20,000
อ๋อ โดย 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 สิยืมมาเฮ็ดหยังแน่ เงิน
เฮ็ดตัวนี้แหละ เฮ็ดน้ำสร้างนี่แหละ
น้ำสร้าง น้ำสร้างอะเท่าไหร่
อันเพิ่นอันตะกี้ว่า 8,000 ได้อันนั้นน่ะ มันบ่ได้ โทรใส่ลาว แต่ว่า 4,000 ฮูมันน่ะ เฮาไปซื้อแผ่นต่างหาก มันมากลับโลดเพิ่นว่าได้
โดย โดย
เพิ่นสิติดตั้งให้ เจาะน้ำได้เสียก่อน แล้วสิเข้าชิโน่จังหน่อยนะ
สิใช้แผ่นโซลาร์เซลล์แม่นบ่
เออ เออ อ๋อ ใช้แผ่น
ให้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้อง งบประมาณเท่าไหร่ก็รวมทั้งเบิด
ประมาณ 20,000
บ่ ทั้งสร้างกับอันนี้นี่
อ่ะ ตัวนั้นมันยังบ่จัก คำว่ามัน คำมันบ่แห้งน่ะสิเอาตัวละหมื่น
อ๋อ โดย โดย
อันนั้นฮูสร้างนี่ 4,000
เจ้า เจ้า และความสว่างได้บ่ ดอกไฟแบตแม่นหยัง เขาแถมบ่ หรือว่าได้แต่ปั๊มน้ำ
จะได้ซื้อเองหรือว่าได้แหละ
อ๋อ ได้ซื้อเพิ่มอีกเนาะ
ฟังไป
อยู่เซโนบ่
อยู่เซโนมันมีฮ้านใหญ่หลาย
อ๋อ โดย โดย ไปกับไผเซโน
คำว่าพวกนี้บ่มีรถก็สิไปนำน้องเขย พวกอีคันเว้ากันแล้ววานน่ะ
อ๋อ เจ้า เจ้า ซื้ออยู่เซโนเนาะ
แล้วคงบ่ได้นัด
เจ้า เจ้า
อยู่จะดอก เป็นเด็ก เป็นเด็กเจออยู่เฮือน
โดย โดย อันป้าลาวก็สิได้น้ำสร้างแน่เนาะบัดนี้ แต่เก่าไปตักน้ำอยู่ทางใดอะ
อยู่ห้วย
อยู่ห้วย
โดย
อันที่ข้อยฮ้องอันลาวป้าก็คือข้อยเป็นหลานของลุงพายเนาะ ข้อยก็ได้ฮ้องลาวป้าคือกันแหละเนาะ ป้ากับลุงอะไรพี่น้อง ถึงว่าอายุลาวสิน้อย แต่ก็ต้องได้ฮ้องป้าเนาะ <laughs>
โดย
อันเจ้าก็ตอนเช้าเจ้าผู้ใดอันจะเฮ็ดนึ่งข้าวเนาะตอนเช้านี่
ข้อยเองนี่แล้ว
ตื่นจักโมงอะ
บางทีก็แต่ 3-4 โมง
ไปดำนาเด้
โอ้
3-4 โมง
เอาดำนาบ่
ดำนา
นาแซง
ตื่นแต่ดึกแล้ว
ลุกแต่เช้า
อ๋อ
เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลง
ได้ปลูกผักปลูกหยังอยู่บ่อยู่นา
ปลูก
ปลูกผักหยัง
หมากพริก ผักสะหลอก ผักสลัด ผักชี
โอ้ โดย โดย บ่ต้องไปซื้อเนาะ ปลูก โดย กินเองอยู่นาสบาย
โดย
เฮ็ดกินหยังซะมื้อนี้
เฮ็ดกินน่ะ ต้มหอย
ต้มหอยเนาะ โดย ไปงมอยู่ไสหอย
เก็บแคมแถวห้วยนี่แล้ว
อ๋อ โดย โดย ต้มหอยกินเนาะ ผู้นั้นเด้ อันน้องบ่หรือหลาน
หลาน ลูกเอื้อย
อ๋อ หลานสาว อายุจักปีละหลาน
9
9 ปีเนาะ
ให้เด้อ เฮียนหนังสือ
ยังเฮียนหนังสือเนาะ ยังน้อยๆ เจ้าบ่ได้เฮียนบ่ซะ
บ่ ออกแล้ว ออก 3-4 ปีแล้ว
โอ้ ออก ป.5 ออกแต่ดนแล้วเนาะพี่น้อง
มีเงินมีคำเดี๋ยวออก ก็ได้
มีเงินมีคำ
ก็ได้อ่านชื่อตัวเองได้ก็พอ
แม่น เขียนชื่อยังได้เหรอวะ
ได้ อ่านก็บ่ค่อยปานใดดอก
โดย โดย ก็พอได้อยู่เล็กน้อยเนาะ
โดย
อันบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ซะ
บ่ บ่ได้ไป
อ๋อ บ่มีงานบ่
บ่มีงานทำ
งานตัดอ้อยยังแถวนี้เด้ เขาบ่ได้อันนั้นแหละบ่
เขาหย่าแล้ว
แล้ว
แล้ว แล้ว
อ๋อ เหลือแต่อ้อยปลูกใหม่เนาะ แถวนี้ก็บ่มีงานเลย
เขาก็พืชแล้วเขาก็บ่ได้ปลูกนะ
โอ้ โดย
ก็ปะเบิดเลย
เจ้า เจ้า อันเนาะ เดี๋ยวค่อยสิถามลุงเนาะ เพราะว่ามีหลายคนแหละอยากสิฮู้เนาะ อันลุงพายลาวอะ บางคนเนาะบอกว่าลาวนั่นเฮ็ดงานกลางคืนได้บ่ ดำนาได้บ่ ขับรถไถได้บ่เนาะพี่น้อง เฮ็ดอยู่ครัวกินนี่ได้บ่เนาะ กะเดี๋ยวเฮามาฮู้นำกันเนาะมื้อนี้ว่าแนวใดเนาะ กะอันลุงเจ้ากะขับรถไถเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
บ่เป็น ดำนาเด้ พอได้บ่
พอได้อยู่แล้วดำนา
ดำนาเกี่ยวข้าว เจ้า เอา ขับรถไถบ่เป็นแล้ว ผู้ใดซั่นสิมาอันขับให้บัดนี้
จ้างเอาแหละ
<laughs>
ลางเทื่อก็พ่อเฒ่าแหละ
โอ้ โดย โดย รถไถนี่เนาะ รถไถพ่อเฒ่าบ่ซะนี่
เออ รถไถพ่อเฒ่า
แม่น รถไถพ่อเฒ่า
โอ้ เจ้า ดำไฮ่ดำนาพอได้เนาะ พอได้ ขับรถไถยังบ่เป็น แต่ก็หัดขับเด้อพ่อใหญ่ <laughs> เพราะว่าบางทีได้อยู่สองคนหั้นนะเนาะ
ว่าอยู่ก็จ้างเอาแหละ ลองมาเทื่อหนึ่งเจ้าจะตายมันนิดหน่อย
บ่ แต่ก็เฮียนขับอยู่แม่นบ่ แล้วเป็นจั่งใด ย้านบ่ ย้านมันอันนั้น ย้านมันดีดบ่ หรือจั่งใด
ก็บ่ว่าดอก คือแต่ว่าหนักเบิดกระตนกระโต
บ่เคยเนาะ เฮาบ่เคยขับ แล้วก็อายุหลายแล้วแหละ อันแฮงดีอยู่บ่ตอนนี้
บ่ดีปานใดแล้ว ขาลงท้องนี่ยังผ่าอยู่ปาก
อ๋อ เลย อันกลางคืนได้ซะได้เฮ็ดกิจกรรมอิหยังอยู่บ่
บ่มีเลย <laughs> มีแต่นอนนี่แหละ
มีแต่นอนเนาะ
มีแต่นอน
นอนจักโมงกลางคืน
โย มันหนาวสิ เข้าแลงก็นอนโลดแหล้วเนาะ ไปซะได้
อ๋อ เจ้า เจ้า
งานนี้บ่ว่าไผละ
หนาวเนาะ เสื้อกันหนาวเด้ บ่มีบ่
บ่มีแล้ว
เสื้อกันหนาวก็บ่มีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดผ่านมาเนาะ มาหลิ้นนำลาวก็ซื้อเสื้อกันหนาวมาฝากลุงแหน่เด้อพี่น้อง ในอนาคตนี่เจ้าก็อยากมีลูกอยู่บ่
อยากมีอยู่หั่นแหละ ผู้หนึ่ง
โดย อันป้าเด้ซะ อยากมีคือกันบ่
อยากมีผู้หนึ่ง
ผู้หญิงหรือผู้ชายอยากได้
ผู้หญิง
อยากได้ผู้หญิงเนาะ สิเฮ็ดให้ลาวได้อยู่บ่ลุง
ได้อยู่ดอก
อีกจักปี อีกจักปีจั่งสิเอาลูกนี่
โย มันได้ปีนี้ก็เอาปีนี้แหละ
อ๋อ โดย โดย เพราะเดี๋ยวแก่โตไปแล้วสิบ่มีแฮงแน่เนาะ
บ่มีแฮง
บ่มีแฮงเลี้ยงดูลูกแล้ว
คืออันมื้อนั้นเพิ่นมาทางนั้นว่าบ่ให้ลุงพายนี่เอาลูก
อ๋อ
ก็บ่ให้เอาลูกนี่บ่เอาเมียหาว่า
โดย
เอากับเมียเฒ่าเนาะ
แม่น
เพราะว่าลางเทื่อก็เจ็บเป็นอุ่นพอได้คัดเจ้าน้ำใส่ปาก
แม่น แม่น พอมีคนเบิ่งเนาะ
แหล้ว
แม่น
ซ้ำอยู่ผู้เดียวคือเก่าได้
เจ้า เจ้า
เฮามีลูกมีเต้าก็ใครแน่พอได้ใช้เลือดเฮาเอง
แม่นแม่น
มันต้องเด็กน้อยกับมือนี่10 ปีนี่มันต้องใช้ได้
โดยโดย
พอเฒ่าก็สิยืนไปกว่านี่นี่ละวะ
แม่นอยู่ได้อีกหลายปีนะ
หลายปี
แม่นก็อยากมีลูกเบิ่งแหละเนาะ
ทางนอกข่าวมาว่าบ่ให้ลุงพายเอาลูกด้วยมันสิซ้อ ว่าบ่ได้แล้วตัวเองว่ะ เขาเอาเมียก็จะได้ลูกแล้วเนาะ เขาได้อันใส่ได้ซอยแล้ววะลูกเต้า
แม่นแม่นแม่น
ใส่ลูกบ้านลูกเมืองก็บ่คือลูกเฮา
แม่นแม่น
คิดในใจก็ว่าผู้หนึ่งช่องผู้บ่จักแหละ
เจ้าเจ้า เอาโลดแหละ เฮากะว่าเฮาเลี้ยงได้อะเนาะ
ก็เลี้ยงได้ บ่เท่านั้นล่ะคนคู่มื้อนี่
แม่นแม่น
เกินในช่องผู้หนึ่ง
ในอนาคตก็อยากมีเฮือนมีบ้านหลังใหญ่อยู่บ่
อยากได้หั่นแหละ คนเฮาก็มีแต่แนวนั้นน่ะเนาะ
แม่น ความฝันเนาะ
ได้ไฮ่นาดีๆ ละ
เจ้าเจ้า
คนในชาวนาก็จะได้นาจะได้เฮือน
อันเขาว่าเนาะ อันลุงอันมีของดีบ่ หรือจั่งใดจั่งได้อันเมียอันส่ำน้อยหั้นเนาะ
บ่ได้มีไปสังแล้ว มีแต่ความฮักความแพงความเว้า
อ๋อ โดย โดย ที่เขาว่ามีของดีบ่แม่นเนาะ
บ่มีดอก
ความฮักความจริงใจเนาะ
จิตใจนี่แหละ
โอ้ โดย โดย โดย
ลางเทื่อก็มันแน่นเฮาแต่แทนแต่ผ้าก็มี
แม่น แม่น อาจจะเป็นเนื้อคู่แต่กี้พุ้นแหละพี่น้องเนาะ แต่สมัยแต่กี้พุ้นแหละ หรือว่าภูมิภพเฮามาเจอกันคือเก่าเนาะ เนื้อคู่เก่านะพี่น้อง อันรถจักรเด้ เจ้าบ่มีบ่รถจักร
อ๋อ
มีแต่ย่างบ่แต่ละมื้อ
มีแต่ย่างคู่มื้อนี่
เออ ขับเป็นอยู่บ่ซะ คันมีรถ
ก็สิเป็นแล้วว่าคันมันได้เนาะ
<laughs> อันป้าเด้ ขับเป็นบ่รถจักร
เป็นกะบ่อยากถนัดปานใด
มีรถจักรอยู่บ่อยู่เฮือนพ่อแม่ซะ
บ่มี
บ่ บ่มี
อ๋อ หากเคยขับอยู่บ่
มีรถจักรอีห้าง
โดย โดย เพราะว่าแต่ละมื้อเห็นแต่ลุงลาวย่างเนาะ เมือบ้านก็ได้ มื้อวานนี้ข้อยก็เห็นเจ้าย่างเมือ
ถามน้องเขยหั่นแหละ
เออ โดย โดย
มันบ่มีนี่แหละก็มันสิบ่เป็น
แม่น แม่น ย่างเนาะ แต่ละมื้อ
จ้าว่าสิซื้อเท่าใด ซื้อสองคันแหละให้ลูก
ซื้อก็ซื้อเอามือสองเด้อ คันมีเงินมีอันนั้นก็
บ่อึดคันละ 20,000
แม่น โดย โดย เพราะว่าหนทางแถวนี้มันอันนั้นเนาะ มันมีแต่ขุม ซื้อมือสองสภาพแบบกลางๆ นี่หั้นนะ พอแบบขี่ไปได้ มันบ่แพง
ไปเรื่อยๆ ก็อาจสิถนัด
แม่น โดย โดยก็หัดขับไปเรื่อยหั้นแหละ
มันบ่มีเลย บ่อยากอันนั้นปานใด โดนๆ จับเทื่อรถหมู่
โดย โดย อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจะไปไสซะตอนนี้
ไปบ่อนผูกแขนนั่นแหละ
อยู่บ้านนะบ่
อยู่บ้านผูกแขนผู้โชว์นั่นแหละ พ่อเฒ่ากับไปคั่วหมูของเขา
อ๋อโดย
เป็นเคยกับเจ้าไปแล้ว
ก็คืออันลุงนี่ก็ไปคือกันเนาะแต่ว่าอันค่อยมากอะเลยกลับมาเนาะพี่น้อง
ก็ไปคั่วหมูของเขานั่นแหละ
โดย
เด้คนนี้เป็นเคยกับเจ้าเนาะ
เป็นเคยเฮาก็ต้องได้เฮ็ดแหละเนาะ
ได้เฮ็ดนะเฒ่าก็หนุ่มก็จักได้ <laughs> เป็นเคย
เฒ่าก็อย่าเฮาเป็นเคยเนาะหรือว่าวัยรุ่นก็อย่าต้องได้ไปแหละเนาะเป็น
แต่ว่าพอดีพ่อเฒ่าโทรว่าเขาเจ้ามาได้ว่ะ
เจ้า
พอดีลุงมาชง ท่านก็ยังมาฮอดและอย่างเนาะ ลุงเล่มาส่ง
ย่างก็ไกลเติบนะเนาะ
โอ้
จากนี้ไปนี่จักลักนี่ไปบ้าน
พันปลายคนละด้านอยู่ฮอดอยู่1,500ลักครึ่งฮอด
ประมาณพันกว่าเมตรเนาะ
1,500
พันปลายเนาะ
พันปลายแล้วมันไกล
ลักปลายซะเนาะกิน1กิโล1กิโลครึ่งเนาะโอ้ ก็ถือว่าไกลเติบค่ะย่างเนาะย่างกลับไปกลับมาก็3ลักเลยเนาะ
โอ้ยแต่ว่า
แม่น
เจ้าไปส่งเราเด้อใครแต่เฮาลัดนะ
แม่นโดยมีเงินมีหยังก็ซื้อเอาเด้อรถจักรมือสองพอได้ขี่เด้อ
ว่าถ้ามันมี <laughs> บ่มีเงินนี่แล้ว
ซื้อพอได้ให้ป้าครับอะไรไปส่งข้าวส่งน้ำเจ้าอะไรอยากไปหันไปนี่และยังเมื่อบ้านก็ให้เมียเจ้าอะไรไปส่งจังบ่เมื่อยเนาะเพราะว่าเจ้าก็อายุหลายแล้วนะย่างหลายก็เมื่อยบางเทื่อเป็นลมเป็นแรงเด้จ้ะอยู่แถวป่าแถวหยังเนาะ
มันบ่มีแหละถ้าไม่ได้เงินก็ซื้อแล้ว
โดย
อ่านหาอะไรก็จะม้อยเงินก็ได้
ชื่อเลขชื่อหยังอยู่บ่เจ้าก็ได้
บ่แหละบ่เคยซื้อเลขได้กับซื้อกับปีละเทื่อแล้วมันยาโลดลุงเนาะ บ่เคยซื้อ
โดย
ซื้อบ่ได้ก็มิดและยาสองเทื่อนะปีนี้เท่านั้นแหละ
เจ้า
บ่ปวดแล้วบาดบ่พันมันก็บ่ใกล้บ่หยังบ่มีวาสนานำเลขนี่ถ้าบ่ออกแรงงานแล้วบ่ได้คืออันพอลุงนะ
เจ้าเจ้า
มีแต่ออกแห้งแล้วจะเห็นว่ามันเฒ่ามันเหี่ยวลงไปเฮ็ดแต่เวียก
เฮ็ดเวียกหลายเนาะ
เวียกหลายได้
ร่างกายก็แข็งแรงอยู่บ่ช่วงนี้
แข็งแรงอยู่
กินข้าวแล้วบ่ตอนนี้
ยัง
ตอนเช้านี่ยังบ่
โดย
ลงได้ซะ
ปั้นแล้วลุงน่ะปั้นแล้วก็ย่างเนื้อ
ปั้นกับหยัง
โอ้ยชิ้นแห้งครับมือนี่แหละ
อ๋อ หากป้าบ่ทันได้กินเนาะ
โดย
เฮ็ดกินหยังซะกินนี่
กำลังต้มหอยไว้สิกินข้าว
อ๋อต้มหอย
เมี่ยนเฮือน
เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินเป็นอยู่บ่เจ้าน่ะ
เป็น
เนาะเพราะว่ามีหลายคนแบบว่าเราอายุยังน้อยเฮ็ดกินก็จักเป็นหรือบ่ เนาะพี่น้องก็
เป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เนาะ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็น
เพราะว่า เราก็อยู่แบบ อยู่นำพ่อนำแม่ตลอดเนาะก็
เคยเฮียนเฮ็ดแต่ยังน้อยเข้าโรงเรียนจากพ่อแม่
อ๋อโดย ก็พอเฮ็ด กินก็พอได้แหละเนาะ
โดย พ่อแม่อยู่นาอยู่บ้านบางทีกับหลานบางทีก็อยู่กับอ้ายเข้าโรงเรียน
อ๋อ ดำไร่ดำนาเด้ซะเจ้าก็เฮ็ดบ่
เฮ็ดเฮ็ดแต่ยังน้อย
อ๋อ ถือว่ามีประสบการณ์หลายเติบแหล้วเนาะ
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้
โดย
กาแฟอยู่ใต้
อ๋อไปเฮ็ดงานผู้ใดไปเฮ็ดงาน
เอาบ้านพ่อเพิ่นอยู่ผู้ใด
เก็บหมากกะเพ
โดย
ไปเฮ็ดกาแฟบ้านพ่อเพิ่นอยู่ใต้ผู้ใด
อ๋อโดย
พ่อเจ้าของเองหั้นอยู่ใต้อะเพิ่นเสียแล้วซุมื้อ
พ่อ เสียในนี่แล้วเห็นได้อันแจกข้าวกินกูก็บ่ได้ฮอดสู้ดอก
เสียได้ 3ปี 4 ปี
อ๋อ
แจกข้าวบางเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง คนปักช่องแดนนาวพ่อเพิ่น
อันนี้พ่อน้า
อันนี้คือพ่อใหม่เนาะ
พ่อแม่
โดย
พ่อเพิ่นนี่เสีย
พ่อเจ้าเองหาเสียแล้วเนาะ
โดย
3-4 ปีแล้วแหละแต่ว่าแจกข้าวปีนี้
เจ้าอัน มีน้องมีเอื้อยบ่
เอื้อยมีผู้หนึ่ง
เราอยู่ไสเจ้าเดี๋ยวนี้
อยู่กรุงเทพ
อยู่ไทย
โดย
ได้ผัวแล้วบ่
เพิ่นปะแล้ว ได้เพิ่นก็ปะ
แม่นางอันนี้แล้วนี่ แม่นางน้อย
อ๋ออันนั้นบ่อันลูกแล้วนะ
ลูกโคกเขื่อน
แม่น
โดย มีลูกนำกันคนหนึ่ง
โดย
ปะกันอยู่ไทยบ่หรือปะอยู่บ้านเฮา
ปะอยู่ไทย
เจ้า อัน
น้องบ่มีน้อง
น้องบ่มี พี่มีน้องจักคน เจ้านะ
อ้ายก็สอง สามก็ไปอยู่นำอันนั้นน่ะสาวแล้วผู้หนึ่ง
บ่ไล่แล้ว
อ๋อโดย
อ้ายเดี๋ยวนี้ก็ มีสองคนเอื้อยมีผู้หนึ่ง
เจ้าเป็นลูกหล่าบ่
โดย
ลูกหล่าเนาะพี่น้อง มีเอื้อยคนหนึ่ง
โดย
เอื้อยแล้วตอนนี้ก็ยังโสดแหล้วเนาะ
โดย
มีแต่ว่าโสดมีลูกคนหนึ่งแหละพี่น้องก็เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โดย โดย
อยู่ไทยบ่เฮ็ดงานยังอยู่ไทย
ซุมื้อนี้ก็อยู่นำเจ้บางทีก็บ่ได้เฮ็ดดอก
อ๋อ
ถูบ้านถูหยังให้เพิ่นนั่นแหละ
แล้วก็ได้ส่งเงินมาให้อยู่บ่
บ่โควิด
โควิด
ได้แต่เลี้ยงเจ้าของหั้นแหละ
อ๋อโดย เรียกว่าส่งเงินมาให้ลูกเราเนี่ยก็ส่งอยู่แต่ว่านานๆนะเนาะ
แต่กี้ก็ส่งอยู่
เจ้าช่วงโควิด ก็ยังดีอยู่สิได้เฮ็ดงานเนาะ
โดย
เนาะ บัดนี้เดี๋ยวบ่าวโต้สิเมือเฮือนแล้วเด้อ บัดนี้กะขอบใจหลายๆ เนาะ สิเมือแหละ เดี๋ยวเฮาสิเอาขนมเนาะให้เจ้าเนาะ กับนม นี่แหละพี่น้อง เฮาซื้อมาฝาก เดี๋ยวเอาไปให้ลุงก่อน เอาละท่านผู้ชม ตอนนี้กะได้สัมภาษณ์ลุงแล้วเนาะ อันนี้กะข้อยสิเมือแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งเถียงนาลาวเนาะ เถียงนาลุงพายหั่นแหละ แล้วกะมื้อนี้ลาวว่าสิมีรถมาถั่งส้างพี่น้อง ส้างบาดาลนั่นแหละ แล้วก็สิถั่งอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มี ลาวสิติดโซลาร์เซลล์นำ แล้วก็เงินนี่ลาวก็ไปยืมกองทุนมาพี่น้อง มาถั่งส้างไดน้ำนี่ก็ประมาณ 4,000 บาทเนาะ เฉพาะฮูน้ำนี่พี่น้อง แล้วก็สิติดโซลาร์เซลล์แบบว่ามีไดน้ำหั้นนะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หลังจากที่ลาวได้น้ำส้างแล้วแหละ สาเหตุที่ลาวถั่งส้างก็คือ เวลาที่ใช้น้ำอาบน้ำนี่ก็ต้องได้ไปตักอยู่ห้วยพี่น้อง ก็ไกลเนาะพี่น้อง ก็เพิ่มความสะดวกสบายในครอบครัวลาวหั้นแหละเนาะ ลาวก็เฒ่าแล้วเนาะ ก็โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวโต้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี